สวัสดีครับทุกท่านกับผมปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ วันที่อัดเสียงนี้อยู่นะครับเป็นวัน ที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่ง หนังสือ อัดเตรียมตำราเตรียมสอบอัตนัยเล่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นเล่มที่ 3 ใน 1 ใน 4 จตุรเทพนะครับ หนังสือ ตำราเตรียมสอบอัตนัยเล่มนี้จะถูกส่ง ไปให้ท่านเริ่มตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปนะครับล็อตแรกก็จะส่ง วันนี้นะครับ หลายร้อยเล่มเลยทีเดียวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่2นะครับที่จะนำ ท่านมาเซอร์เวย์ดูโครงสร้างของหนังสือนี้ก่อนนะครับ ว่า หนังสือนี้นะครับจะใช้ประโยชน์ในการประกอบการติว อย่างไร นะครับหนังสือเล่มนี้หน้าปกจะเป็นเช่นนี้นะครับ ส่วนปกหลัง ก็จะเป็น เช่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับถ้าฟังคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็ สนใจอยากจะ ได้เฉพาะหนังสือก็ได้นะครับตอนนี้ก็คือ ถ้าเอาเฉพาะหนังสือก็ 1,000 บาทนะครับ แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าท่านเอาหนังสือไปลองชิมแล้วรู้สึก ติดใจนะครับ ท่านจะต้อง อยากจะเข้ามา ติวนะครับท่านจะต้องเสีย 1,200 บาทนะครับรวมเป็น 2,200 แต่ถ้าท่านตัดสินใจครั้งเดียวเอาทั้งหนังสือ และ ติวออนไลน์ไปพร้อมกันก็จะประหยัดเงิน200 บาทก็คือท่านจะเสียแค่ 2,000 บาทนะครับแต่ไอตัวนี้เป็นห้องติวปรนัยนะครับ20 ห้อง 2,200 อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันอันนี้ก็คือในส่วนของ หัวหน้าฝ่ายต้นรองปลัดต้น รองปลัดอบจ.นะครับ โอเคอันนี้ครับอันนี้คือปกหลังของหนังสือคราวนี้ เรามาเซอร์เวย์สารบัญกันก่อนว่าในตำราเล่มนี้ เราจะมาติว กันทั้งในตำราและนอกตำรานะครับในห้องติวนะครับก็คือ ในตำราเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างอยู่พอสมควรก็คือมีตัวอย่างอยู่ ทั้งหมด6ข้อนะครับจากทั้งหมด24ถ้าท่านเข้ามาในห้องติวด้วยก็จะได้ เห็นวิธีการทำ24ข้อเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมรับรองได้เลยว่า ท่านจะไม่เห็นวิธีการสอนอัตนัยนี้ ที่ไหนมาก่อนนะครับผม การบรรยาย ในห้องคลิปติวอัตนัยเนี่ย เป็น ครั้งแรกแน่นอนที่มีคนนำเสนอแบบนี้นะครับ แต่ถ้าครั้งต่อไป เราก็ทราบกันดีอยู่มันมีการแข่งขันสูงนะครับเขาก็อาจจะมีสำนักอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะสมัครเข้ามาฟังเข้ามาดูได้หนังสือนะครับ รอบนี้เขาทำไม่ทันผมหรอกนะครับเพราะว่า ถึงก็ไปอะไรก็มันก็จะขายไม่ทันนะครับเพราะว่า ผมก็ค่อยๆปล่อยออกมาทีละช็อตทีละช็อตนะครับคนที่เข้าติวเนี่ย ถึงจะได้เรียนรู้แล้วก็ไปทำข้อสอบได้นะครับแต่ครั้งหน้าโอเคเขาอาจจะเอาของผมไปลอกทันละนะครับแต่รอบนี้เขายังไงก็ลอกไม่ทันนะครับ ครับผมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับดู ท่านดู สารบัญนะครับว่าในเล่มนี้มีอะไรบ้างนะครับ สารบัญก็ประกอบไปด้วยบทที่1ก็คือ chapter 1เนี่ยก็จะเป็น เราไปท่องดู ท่องเที่ยวดูว่า ข้อสอบอัตนัยทั้ง2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขาออกยังไงบ้างนะครับ คือม.ธรรมศาสตร์เนี่ยครบถ้วนทุกตำแหน่งเนี่ยมันมีอยู่จำนวน5ข้อด้วยกันนะครับ ส่วนม.มหิดลเนี่ยครบถ้วนทุกตำแหน่งเนี่ยมีอยู่19ข้อด้วยกันนะครับรวมเป็น24ข้อนะครับซึ่ง ผมจะแนะนำวิธีทำทั้ง24ข้อทั้งหมด นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องที่ให้ท่าน สอนท่าน ทำอัตนัยในคอร์สอื่นๆนะไม่เหมือนแน่นอนนะครับเพราะอันนี้ผมเข้าไปสอบเอง2ครั้งแล้วแล้วก็ผมก็ คือไปเรียนปริญญาเอกมาด้วยนะครับแล้วก็ใกล้จะจบละตอนนี้ก็ได้ พบปะ ได้ปรึกษาท่านอาจารย์ได้ความรู้จากท่านอาจารย์อะไรมาเยอะนะครับ ก็ถึงได้เรียนรู้ว่า อาจารย์มหาลัยเนี่ยเขาตรวจ ข้อสอบในทางวิชาการยังไงนะครับแล้วเราก็จะติวแบบนั้นนะครับ chapter ที่2นะครับเป็นเทคนิค การทำข้อสอบสไตล์ม.ธรรมศาสตร์การสอบครั้งที่1นะครับ ข้อสอบของม.ธรรมศาสตร์เนี่ย มันเป็นการตรวจตามธงคำตอบที่คณะอนุกรรมการจัดสอบให้มานะครับเดี๋ยวในตำราเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าถามถึง ชั้นภูมิในการออกข้อสอบเนี่ยม.มหิดล จะสูงกว่านะครับเพราะว่า เรามาสังเกตของม.ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับในระดับสูงเนี่ยเป็นการท่องจำเข้าไปตอบนะครับก็คือเรื่องแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ส่วนระดับกลางก็ท่องจำเข้าไปสอบ ด้วยเช่นกันก็คือใครอ่านแผนจัดการขยะ ของจังหวัดนะครับ ใครจำได้ wording ได้เยอะที่สุดแล้วก็เอาไปตอบเนี่ยก็จะสอบผ่านนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นข้อสอบที่มีชั้นภูมิครับองค์กรสมรรถนะสูงเนี่ย เป็นข้อสอบที่มีชั้นภูมิ นะครับ รัฐธรรมนูญมาตราที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของผู้อำนวยการศึกษาก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่มีชั้นภูมิ นะครับ Thinking School ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษาก็เป็นข้อสอบที่มีชั้นภูมินะครับ3ตัวนี้เนี่ย นะครับเป็นข้อสอบที่ถือว่าอยู่ในระดับที่เทียบเท่าของม.มหิดลนะครับ เพียงแต่2ตัวนี้จะเป็นลักษณะของความจำมากกว่า นะครับแล้วเราก็จะได้มาดูกันต่อไปนะครับ ส่วนคราวนี้มาดู chapter ที่3เนี่ยจะ วิธีการตรวจให้คะแนนของสไตล์ม.มหิดลในการสอบครั้งที่2เนี่ย เขาจะมีก็คือคงสืบเนื่องมาจากม.ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับให้เราตอบ ไปเรื่อยๆไม่มีโครงสร้างอะไรนะครับทำให้การตรวจข้อสอบเนี่ยตรวจยากนะครับ เขาก็เลย ในการสอบครั้งที่2ที่ม.มหิดลเนี่ยกรมส่งเสริมก็เลย โดยคณะอนุกรรมการจัดสอบก็เลยแบ่งให้คุณต้องตอบเป็น3ประเด็นนะครับ คือ คุณต้องแยกตอบเป็น3ประเด็นคนตรวจก็จะตรวจง่ายแล้วก็มีหลักฐานในเชิงประจักษ์มากขึ้นนะครับ ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือถ้าท่านตอบประเด็นที่1ไปเนี่ยมันจะมีคะแนนเต็ม10คะแนน ประเด็นที่2เนี่ยนะครับการนำไปปฏิบัติหรือขั้นตอนดำเนินการเนี่ยจะได้10คะแนนนะครับประเด็นที่3ก็10คะแนนมันจะแบ่งเป็น10 10 10ก็จะเป็น30คะแนนซึ่งก็ถือว่าดีกว่าในม.ธรรมศาสตร์คือม.ธรรมศาสตร์ก็คือ มันก็เลยตกกันเยอะนะครับในม.ธรรมศาสตร์ไม่มีโครงสร้างแบบม.มหิดลแต่ม.มหิดลมีโครงสร้างเป็น3ประเด็นนะครับ ซึ่งถ้าติวรอบนี้แหละนะครับในการสอบครั้งที่3ที่ม.เกษตรศาสตร์เนี่ยมันจะออกมายังไงก็แล้วแต่ท่านทำได้หมดแหละนะครับเพราะว่า ท่านก็จะเจอในรูปแบบที่ ตอบไปเรื่อยๆของม.ธรรมศาสตร์มาแล้วนะครับหรือก็ตอบตามประเด็น3ประเด็นแยกเป็น10 10 10ท่านก็ติวมาแล้วอย่างเงี้ยเพราะนั้นท่านทำได้ทุกแบบไม่ว่าม.เกษตรศาสตร์เขาจะออกมาแบบไหนนะครับผม แล้วคราวนี้ วิธีการตรวจให้คะแนนของอัตนัยของการสอบที่ม.มหิดลนะครับก็คือถ้าเป็นประเด็นที่1เนี่ยนะครับ อาจารย์ผู้ตรวจเขาจะได้ธงคำตอบไปนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีหรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับไอ้ตรงนี้อาจารย์เขาไม่รู้หรอกบางทีถามเรื่อง งบประมาณท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะครับกรมส่งเสริมก็ต้องส่ง กฎหมายเกี่ยวกับงบประมาณท้องถิ่นเนี่ยส่งธงคำตอบไปให้อาจารย์ เพื่อจะได้เห็นว่าท่านมีความรู้เรื่องระเบียบกฎหมาย แนวคิดทฤษฎีนี่อาจารย์ท่านรู้อยู่แล้วแนวคิดทฤษฎีนี่อาจารย์ท่านรู้อยู่แล้วนะครับแต่ระเบียบกฎหมายเนี่ยอาจารย์ท่านไม่รู้เพราะนั้นกรมส่งเสริมต้องส่งคำตอบตรงนี้ ให้อาจารย์ผู้ตรวจ คำตอบนะครับได้เห็นเป็นธงว่าระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องที่ถามนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 การนำไปปฏิบัติหรือขั้นตอนการดำเนินการ อันนี้มันเป็น academic article แล้วก็คือเป็นการตรวจสไตล์บทความและให้อิสระอาจารย์ผู้ตรวจเลย ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ทรงความรู้ทั้งศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เขาระดมกันมาตรวจ อันนี้ให้อิสระเลยครับ 10 คะแนน ใครเขียนดีเอาไป 10 คะแนนนะครับ เขียนดีนี่มีทรงนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้เรียนรู้ในการ เทคนิคจากผมต่อไปว่ามันมีทรงยังไงนะครับ มันไม่ใช่เขียนไปเรื่อยนะครับ นำไปปฏิบัติเนี่ยนะครับมันมีทฤษฎีของมันนะครับ การกำกับติดตามและประเมินผลก็มีทฤษฎีของมัน ท่านอาจารย์ท่านรู้ครับ ก็ตรงนี้ก็ได้เป็นอิสระของอาจารย์เช่นกัน ดังนั้นท่านอาจารย์เขามีอยู่ในมือประมาณ 20 แต้มที่เป็นอิสระของเขานะครับ อีก 10 แต้มก็อาจจะเป็นธงของกรมส่งเสริมที่ให้ในเรื่องของระเบียบกฎหมายนะครับ โอเคนะครับ chapter 4 ก็จะพูดถึงเทคนิคการทำข้อสอบอัตนัยสไตล์ม.มหิดล ซึ่งเป็นข้อสอบ สไตล์ที่มีชั้นภูมิ มากขึ้นมากว่าในสนามสอบมธรรมศาสตร์ที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับ การติวของผมเนี่ยก็คือจะทำให้ท่านได้สร้างหัวข้อเรื่อง topic ขึ้นมาใหม่ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย เราติดนิสัยกันว่าเวลาเขาไปตอบเขาถามแล้วเราก็ตอบเลยนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ มันต้องสร้างหัวเรื่องขึ้นมาก่อน นะครับ มันสร้างในเล่มนี้จะสอนวิธีการสร้างหัวข้อเรื่องขึ้นมาก่อน นะครับในเรื่องของ topic เนี่ยขึ้นมานะครับ ท่านจะได้เรียนรู้ถึง keyword โมเดลตัวแปรนะครับ conceptual framework นะครับ topic of story นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยท่านจะได้หัวเรื่อง ขึ้นมาแต่ง เรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะสอนให้ท่านนะครับ ต่อไปมันต้องเขียนเริ่มต้นด้วยคำนำก่อนเสมอนะครับคำนำบทนำอะไรก็แล้วแต่เกริ่นนำเหมือนกฎหมายเวลาเขาจะ มาตราหนึ่งเนี่ยเขาจะอารัมภบทมาก่อนนะครับ เพราะนั้นอาจารย์ในระดับมหาลัยเนี่ยเขาจะชอบตรงนี้คำนำใครขึ้นคำนำขึ้นมาก่อนเนี่ยอาจารย์เขาจะดูรู้เลยว่าโอ้ไอ้นี่มีภูมิคะแนนเนี่ย เริ่มจะขึ้นละ นะครับ คืออย่าเพิ่งรีบเข้าเรื่องนะครับ ให้เขียนคำนำขึ้นมาก่อน ซึ่งผมก็จะ สอนท่านเขียนคำเกริ่นนำเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ เทคนิควิธีการตอบคำถามนะครับ ประเด็นที่1นะครับ หลักการแนวคิดและทฤษฎี หรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็จะ ตัวผมเนี่ยจะอธิบายว่าท่านจะต้อง ไอ้พวกเนี้ย ท่านจะตอบได้ก็ต่อเมื่อ ท่านรู้ว่า หลักการมันคืออะไรแนวคิดคืออะไรทฤษฎีคืออะไรระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องท่านสงสัยไหมครับ เพราะท่านไม่สงสัยเลยนะครับในการสอบที่ม.มหิดล อยู่ๆท่านก็เห็นไอ้ตรงนี้เป็นกลุ่มแล้วท่านก็เข้าไปตายเอาดาบหน้า นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ หลักการ มันมี ทฤษฎีของมัน นะครับแนวคิด มันก็มีความหมายของมัน นะครับ ทฤษฎีก็มีความหมายของมัน ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องไอ้นี้ ท่านรู้ตัวนี้ตัวเดียวแหละ นะครับแล้วท่านก็ไปตายเอาดาบหน้านะครับ คราวนี้ หลักการแนวคิดทฤษฎีเนี่ย คือท่านต้องรู้ นะครับ ท่านต้องรู้ก่อนถึงจะไปตอบคำถามนี้ได้แต่ที่ผ่านมาที่ม.มหิดลเนี่ย ท่าน ดุมดุมดุมเข้าไปเลยแล้วก็เอาไปตอบเลยคิดว่าท่านแน่ท่านเจ๋งแต่ ไม่ใช่ อัน หน้า71ขึ้นไปเนี่ยท่านจะได้เรียนรู้จากผมในเรื่องของหลักการคืออะไรแนวคิดคืออะไรทฤษฎีคืออะไร ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องคืออะไรท่านจะได้ตอบเขาได้ตรงคำตอบ ตรงคำถามนะครับ ตอบได้ตรงกับคำถามที่เขาถามนะครับ ต่อไป เทคนิคการตอบคำถามการนำ ไปปฏิบัติหรือขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆก็เขียนว่า1 2 3 4 5เป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับอันนั้นมัน คือมันไม่มีคุณค่าทางวิชาการนะผู้ตรวจดูแล้วเห็นว่าอ๋อ มันไม่มีภูมินะครับ มันต้องเกริ่นนำ นะครับทฤษฎีเกี่ยวกับการนำนโยบายสาธารณะปฏิบัติ และขั้นตอน การดำเนินการเนี่ยไปสักเล็กน้อยก่อนนะครับมันมีทฤษฎีการนำไปปฏิบัติเนี่ยเยอะแยะทั้งในทฤษฎีของ นโยบายสาธารณศาสตร์ก็ดีนะครับ ทฤษฎี implementation ก็ดีนะครับ หรือ ทฤษฎี procedure เงี้ยนะครับการนำไปปฏิบัติหรือของ Pierre Bourdieu ก็จะมีในเรื่องของ practice การนำไปปฏิบัติเนี่ยถ้าใครปูตรงนี้มาก่อนนะครับปูทฤษฎีนี้มาก่อนนะครับว่า ทฤษฎีของการนำไปปฏิบัติเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ท่านก็ ตอบไปเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะทำให้การตอบของท่านนะดูมีชั้นภูมิมากขึ้นและจะได้คะแนนที่สูง มากขึ้นนะครับ เทคนิควิธีการตอบคำถามต่อไปนะครับประเด็นที่3นะครับการกำกับติดตามและประเมินผล นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งรวมของทฤษฎีเยอะแยะเลยนะครับ การกำกับติดตามและประเมินผลถ้าท่าน ไปม.มหิดลแล้วท่านบอกว่าฉัน จะไป ขอให้ลูกน้องรายงานผลงาน 1 สัปดาห์ละครั้ง เดือนละครั้ง ประเมินปีละ2ครั้ง ตอบอย่างเงี้ยนะครับตอบอย่างเงี้ย คะแนนไม่ขึ้นเลยนะครับ คะแนนไม่ขึ้นนะครับท่านต้องตอบแบบมีทรงก็คือมีแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการกำกับติดตามและประเมินผลขึ้นมาก่อน แล้วท่านก็ถึงจะตอบว่าท่านจะเลือกใช้วิธีไหน ซึ่งผมมีเทคนิคให้ท่าน เยอะเลยหลายเทคนิคเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การติดตามและประเมินผลในเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ เชิงประโยชน์ นะครับ การกำกับติดตามและประเมินผลในรูปแบบของ ทางวิชาการที่ปรากฏในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 นะครับ การประเมินผลรูปแบบ SIP ก็ดีของไทเลอร์ก็ดีของเบนเน็ตก็ดีนะครับ หรือ BSC ก็คือ Balance Scorecard นะครับ หรือการประเมินผล หน่วยงานภาครัฐของไทยแบบ PMQA ก็ดีนะครับ หรือการประเมินผลต่างๆเนี่ย เยอะแยะมากมายทฤษฎีนะครับ ยกทฤษฎีมาก่อน แล้วถึงจะ เขียนไปว่าเราจะเลือกใช้ ตัวไหนมาติดตามและประเมินผลนะครับ แล้วก็จบคำตอบสุดท้ายด้วย conclusion หรือสรุป เพื่อให้จบเป็นไปตามหลักการของ academic article นะครับ คือบทความทางวิชาการนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ในการติวห้องติวของเราเนี่ย ผมก็จะ เขียนตัวอย่างจริงให้ท่านดูเลยนะครับ ในเล่มนี้ก็จะมี ตัวอย่างจริงการตอบคำถามอัตนัยตำแหน่งปลัดเทศบาลหรือปลัดอบตระดับกลางในสนามสอบจริงที่ม.มหิดลนะครับ ตัวอย่างจริง 1 ข้อนะครับก็คือ ข้อสอบถามว่าในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี ท่านจะมีวิธีการอย่างไร ที่จะทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เห็นไหมครับไอตัวประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยเห็นไหมครับมันจะอยู่ตรงมันมีทฤษฎีอยู่แล้วเขาถามแบบทฤษฎี นะครับ ในเชิงของ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผลเห็นไหมครับในหน้า 108 นะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ ก็จะมีตัวอย่างการตอบคำถามข้อที่ 1 ไล่ตั้งแต่คำนำ นะครับ แนวคิดทฤษฎีกฎหมายระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ การนำไปปฏิบัติเขียนยังไง การติดตามและประเมินผลเขียนยังไง และสุดท้าย conclusion คือสรุปเขียนยังไงนะครับ ผมเขียนตัวอย่างให้ดู แล้วก็ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้ใช้ในการฝึก เขียนอัตนัยซึ่ง เทียบเท่าประมาณ 6-8 หน้าของลายมือเขียนนะครับ ทีนี้หนังสือมันก็จะจบลงตรงนี้นะครับ รูปแบบหนังสือจะจบลงตรงนี้ร้อยกว่าหน้านะครับ แล้วตัวนี้ สงวนลิขสิทธิ์นะครับใครนำไป ถ่ายเอกสารเนี่ย มันลง เครื่องรางของขลังไว้แล้วนะครับท่านจะสอบตก โดยนะครับยาอย่างนั้นเลยนะครับ 1,000 บาทท่านซื้อไปอ่านดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่คาใจนะครับไม่งั้นท่านอ่านของเทียมเนี่ยเขาอันนี้เขาลงอักขระของขลังไว้ นะครับท่านจะ ไปสอบด้วยไม่สบายใจและสอบตกเอาเสียเปล่านะครับอย่าถ่ายเอกสารกันเลยนะครับซื้อของจริงดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ท่านก็ต้องโปรดทราบว่าตำราเล่มนี้เนี่ย นะครับก็จะสิ้นสุดลงที่หัวข้อ 5.1.2 ตัวนี้นะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยใครที่หัวดีๆหน่อยอะไรเนี่ยครับอ่านแค่อ่านก็ get idea ละนะครับ อ่านแล้ว get idea ละบรรลุผลละนะครับเพราะ ท่านก็ได้ ตัวอย่างการเขียนทั้งหมดของม.ธรรมศาสตร์ไปตั้ง 5 ข้อ แล้วก็ได้วิธีการเขียนแบบ academic article ของม.มหิดลไป 1 ข้อท่าน get ในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ที่ง่ายผมคิดว่าแค่ท่านอ่านหนังสือนี้ก็ชั้นภูมิท่านก็เหนือกว่า เหนือกว่าที่อื่นๆนะครับ แต่ครั้นี้ถ้าท่านอยากให้มันสูงขึ้นไปให้มันเด็ดขาดไปเลยให้ได้ ลำดับที่มันต้นๆเลยเพื่อจะ บรรจุในรอบแรกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับท่าน สามารถสมัครติวออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ ในระดับซึมซับเอาผมไปจนหมดไส้หมดพุงเนี่ยเพราะท่านจะเจอผมอีก10เท่าไหร่อีก10กว่าข้อนะครับอีกประมาณอีก18ข้อนะครับที่เหลือ นะครับมันจะ18ข้อที่เหลือมันจะอยู่ในห้องติวอัตนัยนะครับแล้วมันจะมีเทคนิคเพิ่มเติมอย่างกว่าที่ผมบอกมานี้อีกนะครับมันเป็นชั้นภูมิ ขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วก็การตัวอย่างการตอบครบถ้วนทุกข้อที่ค้างไว้18ข้อท่านจะได้เห็นทั้งหมด เมื่อท่านจบคอร์สนี้ สบายๆเลยนะครับสอบได้นะครับคือ ว่างๆท่านก็มาดูห้องติวอัตนัยตัวนี้นะครับ แล้วก็ ฝึกเขียนทุกวันแค่นี้ท่านก็ จะได้ละนะครับเวลาที่เหลือเนี่ย ท่านเอาไปอ่านหนังสือเพื่อจะสอบปรนัยนะครับไอ้เรื่องอัตนัยเป็นหน้าที่ของผม ที่จะมาบรรยายให้ท่าน ทำยังไงก็ได้ให้ท่านซึมลึก รู้จากผมไปจนหมดไส้หมดพุงนะครับเพื่อ สอบให้ได้ในการสอบครั้งนี้นะครับเพราะว่าเป็นบั้นปลายแล้วผมคิดว่านะครับใครสอบไม่ได้รอบนี้เหนื่อยนะครับต้องรออีกนานนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจ นะครับอัตนัย เล่มนี้นะครับเฉพาะหนังสือ 1,000 นะครับเอาไปแล้วติดใจสมัครมาติวออนไลน์ 1,200 รวมเป็น 2,200 นะครับแต่ถ้าใคร เอาทีเดียวเลยก็คือจ่ายแค่ 2,000 บาทได้ทั้งหนังสือส่งไปวันนี้นะครับแล้วก็ได้ติว ห้องติวอัตนัยกับผมนะครับ ไปจนถึงก่อนสอบเลยทีเดียวนะครับติวกันยาวนานหน่อยให้มันแม่นยำไปเลยนะครับให้มัน สะเด็ดน้ำไปเลยนะครับแล้วก็จะสอบได้ใน ลำดับที่ดีนะครับก็สนใจก็ ดูตรงนี้นะครับทักมาได้ปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ Facebook นะครับหรือจะส่อง QR Code นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปที่ 3 ต่อไปครับขอบคุณที่ตั้งใจฟังครับขอบคุณครับ